เข้ามาดูจุดก็ได้นี่ครับ วันนี้เราจะไปแจกข้าวสารแล้วก็ไข่นะครับ ให้กับครอบครัวที่อาจจะติดขัดเรื่องอาหารการกินบ้างนะครับก็ก็เรามีกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังใจเท่าไหร่เราก็ทำบุญเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้อยากเชิญชวนทุกคนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ ร่วมอนุโมทนาบุญไปกับหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านที่จะทำบุญให้กับผู้ยากไร้ครอบครัวที่ต้องการข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ไข่อะไรอย่างนี้นะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ใครที่กำลังไม่สบายกายไม่สบายใจใครกำลังเป็นทุกข์ก็ขอให้สบายกายสบายใจมีความสุข มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ ทุกคนสาธุครับ
สาธุ
ครับ เป็นเป็นวิดีโอครับ
นี่มาไม่คุยที่วัด
มาเราอยู่ฝั่งเดียวกัน อ่ะน้องถ่ายรูป
หนึ่งมานี้หนึ่งมานี้ สาธุสาธุ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับสาธุสาธุครับ
นี่จะคืนนะ
สาธุครับ
สาธุเดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องว่า
อันนี้คือได้บุญสองตัวแม่ชีก็ไว้ใส่บาตรทำบุญใส่บาตรด้วยถวายพระด้วยถือว่าเป็นบุญต่อบุญนะครับ
อืม ครับสาธุครับ
ท่านใดที่เห็นคลิปนี้ก็นำพุทธบารมีด้วยกันนะครับสาธุ
สาธุค่ะ
ครับ
แม่นเนาะคนถูกกันเยอะ
ไม่งั้นก็พ่อลองใช้แนว
นี่เราจะถ่ายวีดีโอ
โอ้สวัสดีครับ
สี่
ซื้อไข่มากี่ชุดอ่ะพอดีป่ะ
ใช่ครับสิบ
สิบใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไปมั้งเนี่ยน่ะไข่
เอามาแล้วสองครับ
เอามาเอามาแล้วสอง
สองใช่ไหมโอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาทีนี้เอาของแม่ออกไปชุดนึงให้
เดี๋ยวสองชุดพอดี
แม่ป้า
อ๋อครับ
สุขพักดี
ครับเพื่อนๆครับตอนนี้หนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์พร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่เครือญาติแล้วก็แม่ชีด้วยนะครับ อยู่ที่หมู่บ้าน
สุขพักดี
สุขภักดีที่จังหวัดอุทัยธานีครับ วันนี้เราพาทุกคนมาร่วมบุญกันอย่างที่เราได้คุยกันแล้วว่า เรามีเล็กมีน้อย เราก็สามารถช่วยเหลือสังคมให้น่าอยู่ได้ วันนี้เราได้มาร่วมกันมอบข้าวสารนะครับไข่น้ำดื่มอะไรเงี้ยให้กับคุณแม่คุณพ่อที่อยู่ที่นี่ที่หมู่บ้านสุขภักดีแห่งนี้เรามาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
น้ำดื่ม
วันนี้ขอบคุณ แม่ชีนะครับที่พาเรามา
แม่ชีแก้วแม่ชี
ครับแม่ชี
แก้วเพชรค่ะ
แม่ชีแก้วเพชรนะครับอืมครับแม่พาเรามา
แก้วเพชรมณีทอง มณีแก้ว
แม่พาเรามา
แก้วเพชร
มณีแก้วเพชร
มอบสิ่งดีๆกับสังคมเนาะอ่ะคุณแม่ครับ เดี๋ยวเรามีข้าวสาร มี
สี่
ไข่
เนี่ยสี่ชุดสี่บ้าน
มีน้ำเนาะ เนาะเดี๋ยวให้ครับ
อันนี้สี่บ้านก็ฝากไว้ตรงนี้เลยแล้ว
ครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวหนู
กันให้คุณแม่ช่วย
ตรงนี้
เดี๋ยว
เดิน
เลยได้
หนูเอาไปให้เขาค่ะ
การให้ เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยแล้วก็ผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ค่ะ
อืม
อ่าหนึ่งหนึ่งมอบให้ออก
สี่บ้านแล้วก็
ครับ
มอบให้คุณแม่เลย
คุณแม่ยกไหวไหม
โอ้เอาออกมาชุด
อ่าวางวาง
ครับ
นึง
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ๋อ
ช่วย
เออ
ครับ
ช่วยช่วย
ช่วยหน่อย อ่า
ทุกท่านนะครับ อันนี้หนักหน่อยนะครับแม่โอเคครับ
นั้นนั้นค่ะ อันนี้ชุดนี้ไปให้นู่นเดี๋ยวนั้นเอาท้ายรถแม่ค่ะค่ะ
มีข้าวมีน้ำนะครับ
นั้นมารับที่
แล้วก็มีไข่ ครับนี่ถือว่าเป็นเบื้องต้นในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ โมทนาสาธุครับสาธุ
ครับ น้ำสะอาดครับ
ครับพ่อ
เพราะแม่แกรับน้ำหนักไม่ได้ก็เลย
อ่าแม่แม่ช่วย
ให้แม่ให้แม่จับแล้วก็ส่งต่อไปเผลอวาง
ถือเป็นการดูแลกันเบื้องต้นแล้วกันนะครับ
ครับ
ได้ครับสาธุสาธุขอให้พ่อแข็งแรงนะครับ
ครับ
แข็งแรงแข็งแรงอยู่กับเป็นขวัญใจของลูกหลานต่อไปนานๆนะครับ
เอ่อจะมีโอกาสผม เอ่อจะมาทำบุญที่วัดนี้วัดที่แม่ชีก็คือวัด
เขาถ้ำประทุน
เขาถ้ำประทุนนะครับจะมีโอกาสเรามาเจอกันอีกอาจจะได้ร่วมบุญใหญ่ๆกันอีกก็ได้นะครับสร้างโบสถ์สร้างอะไรด้วยกันอีกนะครับ ตอนนี้รักษาสุขภาพนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
Story Inspire กับหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์